สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนโชคลาภวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ดวงรายปักษ์ 1-15 พฤศจิกายน 2564 นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้แล้วนะครับมาเลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับชาวลัคนาราศีมีนราศีธาตุน้ำนะครับดาวพฤหัสดาวประจำตัวอยู่ภพลาภะแบบนี้ มีลุ้นนะครับดาวพฤหัสและพระจันทร์เล็งลักด้วยนี่และที่สำคัญนะครับพระจันทร์พฤหัสเสาร์ราหูเนี่ย เขาตรีโกณถึงกัน นี่ร่วมธาตุนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวดาวเสาร์ก็เป็นเกษตร วันจันทร์นะ1พฤศจิกายน 2564 วันจันทร์ครับจันทร์เล็งลัก จันทร์บริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีเห็นไหมถึงกันแล้วดาวเสาร์อยู่ในเรือนลาภะเขาเป็นเจ้าเรือนลาภะอยู่แล้วฉะนั้น โอเคนะ <laughs> ชาวลัคนาราศีมีน ดูดีเลยทีเดียวแหละนะเนี่ยดาวสีของวันเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นเกษตรและดาวตนุรักษ์ก็ไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย ก็มาด้วยกันไปด้วยกันครับแนวนี้ทีนี้เขาเชื่อมโยงถึงกัน เขาถึงกันเขาพามาด้วยกันแต่ทีเนี้ยมันเยอะใช่ไหมท่านก็ต้องลองไปจับคู่ให้สนุกสนานนะครับแต่ถามว่ามีดวงไหมมันมีดวง คือคนมีดวงเนี่ย จับคู่ยังไงก็ถูกบางทีเนี่ยเลขมันมากลุ่มเนี้ยดาวมันส่งผลบอกเลขว่ามันจะมากลุ่มเนี้ย บางคนไม่มีดวงมันจับคู่แล้วมันไม่โดนมันก็เฉียดไปเฉียดมาถูกไหมแต่ถ้าคนมีดวงก็โป๊ะเชะเลยนะเนี่ยลักษณะนี้นะครับชาวลัคนาราศีมีนเอาเป็นว่า ดวงดาวเหล่านี้ ส่งผลดีต่อดวงชะตาและสามารถตีค่าเป็นตัวเลขที่ให้โชคให้ลาภได้ นะครับ หลักการคือประมาณนี้นะครับเราไม่ได้เขาเรียกว่านั่งสุ่มนั่งคำนวณ นะให้เขาเรียกว่าให้ ตีความกันเยอะแยะเอาง่ายๆหลักง่ายๆดาวมันมีแค่10ดวงตัวเลขก็มี10ตัวเลขทดแทนกัน ดาวศุกร์อีกดวงนึงนะค่อนข้างสวยเพราะดาวศุกร์เป็นมหาจักร นะดาวศุกร์เป็นมหาจักรใช้ได้เลยทีเดียว ทีนี้ลัคนาเวลาประสงค์เนี่ยเผอิญมันออกที่ราศีมีนครับ อันดับหนึ่งจะบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมีนในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถือว่าเป็นราศีอันดับหนึ่งนะในเรื่องของโชคลาภในวันนี้นะ หลายจุดครับจุดแรกก็คือ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นของวันที่ 1 พฤศจิกายนราศีมีนเนี่ย ลัคนามันออกตรงนี้เลยนะลัคนามันออกตรงมีนเลยเนี่ย เช้าที่ตุล 6 โมงเช้าที่ตุลใช่ไหม4 โมง หรือ 16 นาฬิกามันก็ลัคนาก็เคลื่อนมาที่มีนแหละ นะครับ1 พฤศจิกาเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ประมาณ กลางราศีนะกลางราศีฉะนั้น โคจรมาเนี่ย จนถึง 4 โมงเย็นเนี่ยมันก็เริ่มเข้าที่มีนและเข้านวางราชาฤกษ์ด้วยนะราชาฤกษ์ก็คือความสำเร็จ นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะถือว่าค่อนข้างโอเคเนี่ยจุดที่1แล้วนะ1วันจันทร์จันทร์เล็งลักษณ์2ลัคนาเวลาที่ออกเวลาประสงค์เนี่ยก็อยู่ที่มีน3ดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะ4ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรและเป็นดาวสีของวันโอ้โห ครบถ้วนครับ เราแถมศุกร์มาให้หน่อยเพราะศุกร์เขาเด่นเป็นมหาจักรเพราะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ ดาวใดที่เป็นมหาจักรมักจะดิ้นรนให้เกิดผลงาน <laughs> นี่นะฉะนั้นก็เผื่อศุกร์ไว้ด้วยนะครับอ่ะลักษณะนี้ดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีน โชคนะมีโชคใช้ได้เลยนะครับแต่นี่ไม่ใช่การชักชวน หรือให้เขาเรียกว่าลงทุน ที่เกี่ยวกับ การพนันใดๆนะครับก็ขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าก็เป็นดวงดาวที่ส่งผลดีต่อดวงชะตาที่ทำให้ท่านมีโชคมีลาภได้ ส่วน บางทีโชคลาภมันก็มาในเรื่องอื่นเรื่องงานนะเรื่องทำธุรกิจเรื่องอะไรประสบผลสำเร็จอันนี้มันก็ถือว่าดีแต่ถามว่าใครที่อยากจะเสี่ยงโชคให้มันเป็น กำลังใจชื่นชูใจเนี่ยถามว่าลัคนาราศีมีนได้ไหมได้แล้วก็ดีด้วยนะเพียงแต่ว่าแหม เนี่ยตรงเนี้ยเราก็คนดวงดีอ่ะลองไปจับคู่ให้มันดีอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้เองเนาะแต่ว่าเรื่องของการที่ว่าดวงชะตาท่านดีไหมเนี่ย เยี่ยมครับ ดาวตนุก็ลาภะลาภะก็เกษตรดาวศุกร์ก็มาเป็นมหาจักรอยู่ตรงนี้นะดาวที่ตกภพมรณะเนี่ยไม่ต้องห่วงละเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนศุกร์ แล้วศุกร์มาเรือนกัมมะมรณะมากัมมะ ดาวสามดวงมาตกมรณะแต่มรณะมากัมมะเนี่ย น่าจะได้ งานเก่าๆงานที่เคยค้างไว้หรือทักษะเก่าๆที่เคยมี อาจจะได้ปัดฝุ่นกลับมาทำอีกรอบแล้วมันจะเกิดความสำเร็จ นะครับใครที่กำลังท้อลัคนาราศีมีนนะเหนื่อยอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งท้อครับเพราะว่าดาวกัมมะเป็นมหาจักรเนี่ย โหงานหนักอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่างานเนี่ยมันมีทิศทางที่จะต้องเหนื่อยเพราะมหาจักรอ่ะ มันฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงแต่ถามว่ามันดีไหมมันดีครับเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัส เดี๋ยววันที่8พฤศจิกายนดาวพฤหัสจะย้ายเข้าเรือนวินาศนะแต่เขาจะแลกเรือนเกษตรกัน3เรือนนะเข้าวินาศก็จริงแต่เป็นเกษตรเกษตรแบบไหนนี่ไงพฤหัสอยู่ในเรือนราหูราหูอยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัสปริวัติเกษตรครับนะก็ดาว3ดวงนี้เขาก็จะแลกบ้านกันก็เท่ากับว่ายกกันเป็นเกษตรทั้งหมดแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นอนุเกษตรนะเกษตราธิบดีอันนี้ก็รองอธิบดีนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวและตัวเขาเองก็มีตำแหน่งของเขาอย่างศุกร์ก็เป็นมหาจักรนะดาวพฤหัสก็เป็นดาวเข้าธาตุลมก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ อยู่ตรงนี้ก็ราหูเนี่ยอยู่พฤษภก็ราหูอยู่ในเรือนศุกร์ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะเอาเป็นว่าดวงดีนะเดี๋ยว8พฤศจิกายนพฤหัสภพวินาศเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับมันคือการเขาเรียกว่า วางแผนเบื้องหลังคิดหน้าคิดหลัง นะเขาเรียกว่าถอยมาตั้งหลักนะได้รับภารกิจเห็นไหมลักษณะดูดิดาวมรณะมันเข้าเรือนดาวต่างๆเนี่ยมันเข้าเรือน มรณะแล้วมรณะมากรรมะ เนี่ยมันอาจจะได้งานที่ต้องเดินทางไปช่วยเหลือไป support หรือหน้าที่การงานภารกิจต่างๆที่ได้รับแต่ถามว่าสำเร็จไหมมันสำเร็จนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเนี่ยอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวอังคารอะไรก็จะย้ายแล้วเดี๋ยวอาทิตย์พุธเนี่ยก็จะย้ายแล้ว พุธกับอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะย้ายวันที่17พฤศจิกายนซึ่งจะว่ากันในคลิปต่อไปแต่จริงๆแล้วได้ทำนายไปแล้วเมื่อคลิปดวงรายเดือนพฤศจิกายนติดตามกันได้นะครับทำไว้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเรามาเน้นวันที่1พฤศจิกายนว่ามีโชคไหมก็ต้องขออนุญาตตอบตรงๆว่ามีครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามถ้ามีโชคดีก็ร่วมเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ